แต่ที่ไหนได้ เขาตามติดผมแบบไม่รู้ตัว ที่เขาหายไป เขาไม่ได้หายเข้าวัด แต่เขาขึ้นมาอยู่บนหลังคารถเราแทน สวัสดีครับ ผมนั้นมีชื่อว่าปัด ผมมีหน้าที่เป็นกู้ภัยครับ ทำเพราะใจรัก อาชีพจริงๆของผมก็คือเป็นช่างซ่อมคอม ที่ก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไร ยิ่งมาทำงานเสริมเช่นนี้ เวลาในชีวิตผมมันก็ยิ่งถูกจำกัดลงไปอีก อารมณ์ประมาณว่า เงินเดือนเท่าผ่อนจักรยาน แต่ต้องทำงานอย่างกับผ่อนรถเบนซ์ แต่จะให้ทำอย่างไรได้ล่ะครับ ก็ในเมื่อเลือกเดินทางนี้เอง เหตุที่ผมมาเป็นกู้ภัย ก็เพราะว่าผมนั้นเคยต้องเกือบสูญเสียคนที่ผมรักไป หากไม่ได้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทีมนั้น สิ่งที่ผมเห็น คือเขาทำงานกันอย่างเต็มที่ ด้วยความเร็วที่สุด เพื่อที่จะยื้อชีวิตใครก็ไม่รู้ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกเขาเลย ผมเลยรู้สึกดีครับ คิดว่าพวกเขาเป็นฮีโร่ เลยอยากทำบ้าง เกิดความชอบในงานนี้ จนสุดท้ายผมก็ได้ทำอะไรแบบนี้จริงๆ ตอนแรกที่บ้านของผมนั้นก็ห้ามนะครับ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควร เนื่องจากว่ามันก็ต้องออกไปอยู่บนถนนเวลามีเหตุ คือที่บ้านเขามักจะเป็นห่วงผมมากๆ อารมณ์ประมาณว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ประมาณนั้นครับ เมื่อทำงานกู้ภัยอยู่กับศพ ใกล้ชิดกับผี ผมก็เลยมีประสบการณ์ขนหัวลุก ที่ได้พบเจอมาในตอนที่ทำงานมาเล่าให้ฟังครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมมีน้องชายอีกหนึ่งคนครับ และน้องชายของผมก็มาทำงานหน่วยกู้ภัยด้วยกันครับ ในคืนนั้นหลังจากได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายเกิดขึ้น ในทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่ง พวกเราจึงรุดไปที่เกิดเหตุ และอยู่ช่วยตำรวจเก็บหลักฐานของผู้เสียชีวิต ก่อนจะวอเข้าศูนย์เพื่อรายงานเหตุตามปกติ แต่ไอ้ที่ไม่ปกติก็คือ ก่อนจะกลับ น้องชายได้กลิ่นเนื้อเน่าเหม็นรุนแรงมาก ลอยตลบอบอวนอยู่รอบๆ ซึ่งศพที่เราไปรับเสียชีวิตได้ไม่ถึง2ชั่วโมง จึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีกลิ่นรุนแรงขนาดนั้น แต่น้องชายผมก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เพราะว่ากลัว ทั้งๆที่สวมพระเต็มคอตลอดเวลาออกเหตุ หลังจากที่เรากำลังนำศพของผู้เสียชีวิตออกมา ก็มีเสียงคนร้องไห้ อย่างกับในหนังผีเลยครับ มีกลิ่นศพเนื้อเน่าโชยออกมาแรงมาก มีเสียงของการถีบข้าวของ เสียงของหล่นแตก และที่สำคัญ เหมือนมันดังอยู่ในห้องนี้ครับ เหมือนมีใครกำลังทะเลาะกัน แล้วตามมาด้วยเสียงปืน จนพวกเราต้องสะดุ้ง ตอนแรกๆก็กลัว จนไม่กล้าเหลือบตามอง แต่พอตั้งสติได้ ก็เลยวิ่งออกมาให้เห็นไปเลยว่าคืออะไร สรุปคือไม่เจอนะครับ กวาดสายตามองไปจนทั่วบริเวณ เผื่อว่าจะมีเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆอีกก็ไม่มี น้องก็วิ่งมากระซิบผมบอกว่า เสียงที่ได้ยินนั้นมันดังอยู่ในห้องผู้ชาย เหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ฉายซ้ำ ผมก็เลยบอกไปว่า อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ ผมพยายามนึกดู ถึงตรงบริเวณที่มีเสียงร้องไห้ตรงนั้น คือเสียงเหมือนนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีใคร ผมเดินไปดูในจุดที่คิดว่าได้ยินมาจากตรงนั้น ในใจก็ยังไม่อยากเชื่อครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝีมือของผี ยังจะพยายามหาข้อเท็จจริง ถึงแม้ว่าน้องจะเดินมาบอกผมอย่างนั้นก็ตาม ผมเลยเปิดประตูไประเบียงหลังบ้าน ที่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์ติดๆกัน กะว่าคงมีใครร้องไห้อยู่ข้างๆบ้าน เสียงคงหลงเข้ามา แต่ไม่มีใครครับ พอเดินเข้ามาในห้องเสียงก็หายไปเสียแล้ว เดินลงไปข้างล่าง เรียกกำลังเสริม ขึ้นมาช่วยกันลำเลียงศพออกไป แต่พอการขนย้ายเริ่มต้นขึ้น เสียงร้องไห้ก็มาอีกแล้ว ตอนนั้นผมกลัวมากครับ ในหนังผียังไง ของจริงยิ่งกว่านั้นอีก คือเสียงของมันจะโหยหวนในระยะเผาขนแบบนั้นครับ เหมือนเขาไม่อยากไป เมื่อนำศพลงมาที่รถได้ ผมกับน้องและเพื่อนน้องอีกคน ก็มายืนรอพลขับข้างนอก ด้านหลังรถมีผม น้องชาย เพื่อนน้องชาย และก็ศพ ส่วนกู้ภัยที่เหลือไปนั่งเบียดข้างหน้าหมด ตอนนั้นยังไม่เอะใจเลยครับ เพราะต่อให้มีศพผู้เสียชีวิต พวกเราก็นั่งข้างหลังกัน5คนตามปกติ น้องอีกคนที่หนีไปนั่งด้านหน้า เพิ่งมาบอกทีหลังว่า เห็นเงาบางอย่างตามผมมาตั้งแต่ยืนรอตำรวจเก็บหลักฐานแล้ว แต่ตอนนั้นผมก็ยังใจดีสู้เสือนะครับ แล้วในขณะที่ขับรถกำลังกลับมาที่หน่วยนั้น มีเสียงเหมือนคนมาทุบประตูรถฝั่งขวาด้านหลังคนขับ เสียงดังมาก ผมรีบหันกลับไปดูว่าอะไรใครมาทุบรถ หรือรถคันอื่นมาชนหรือเปล่า แต่กลับไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีรถ ไม่มีคน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆที่รถวิ่งผ่าน หลังจากนั้นผ่านไปไม่ถึง2นาทีครับ คราวนี้เสียงดังบนหลังคารถเลย เหมือนกิ่งไม้ตกใส่ เสียงดังพอๆกับครั้งแรก ผมก็ตกใจว่าอะไร หันขวับดูซ้ายขวาหน้าหลัง ก็ไม่มีวี่แววสิ่งมีชีวิตผ่านเลย เหลือบดูต้นไม้ รัศมีของกิ่งไม้ ไม่มีทางที่กิ่งไม้จะตกใส่หลังคารถได้แน่นอน แล้วมันคืออะไรกัน ถ้าจะหลอกผมขนาดนี้ ผมว่าอีกไม่นาน มันคงจะต้องปรากฏตัวให้เห็นแล้วล่ะ พวกข้างหน้าก็ดูท่าจะได้ยินเสียงเหล่านั้น เช่นเดียวกับพวกผม พวกเขาถามผมว่ามีกิ่งไม้ตกใส่หลังคารถหรือเปล่า ให้ดูว่ารถมันบุบไหม มีรอยยุบลงมาหรือเปล่า แต่ผมก็ตอบด้วยเสียงสั่นๆไปว่าไม่มี อย่าเพิ่งถามอะไรเลย ทุกคนรู้กันครับ ว่าผมจะหมายถึงอะไร เมื่อมาถึงที่ทำการหน่วยกู้ภัย พอลงรถได้ เหล่ากู้ภัยรีบเอาใบทับทิมจุ่มน้ำมนต์มาพรมหัวกัน แถมสะบัดน้ำมนต์ใส่ผมด้วย จนผมต้องถอดเสื้อฟอร์มออก เพราะว่ากลัวเปียก เดี๋ยวจะนั่งหนาวทั้งคืน หลังจากนั้นสักพักหนึ่ง เพื่อนที่เป็นพลขับของรถกู้ภัยอีกคันบอกว่า ไปขับรถเล่นกับเขาหน่อย ผมบอกว่าผมขี้เกียจออกลาดตระเวน แต่เพื่อนกับน้องๆที่ออกเหตุ รวมทั้งน้องชายของผม ขยันขยอให้เราไปท่าเดียว เราก็เลยไป เส้นทางที่จะไปลาดตระเวนนั้น เส้นนี้มันต้องยูเทิร์นรถกลับมาอีกฝั่ง แล้วมันจะมีซอยเล็กๆ ให้เลี้ยวขวาเข้าไป ซึ่งปากทางเข้าซอย มีป้ายเขียนไว้ว่า โอโซน แต่ถ้าแค่ป้าย มันก็ไม่แปลกหรอกครับ ที่แปลกก็คือ ผมเห็นเหมือนเงาคนวูบไหว นั่งอยู่ที่ป้ายนั่นแหละ แต่มันก็ยังไม่ชัดนะครับ แค่จากหางตา ซึ่งตอนแรกที่ขับเข้าไป มันก็ไม่มีอะไร มีบ้านคนอาศัยอยู่บ้างห่างๆกัน และก็มีรถวิ่งตามหลังมาอยู่ 2-3 คัน แต่พอขับเข้าไปได้สักพัก บ้านที่อยู่ข้างทาง มันไม่มีให้เห็นอีกเลย ทางที่ขับจากถนนดีๆ กลายเป็นถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ และถนนรถวิ่งสวนได้แค่คัน2คันเท่านั้น ต้นไม้รอบๆก็ดูอึมครึม โค้งเป็นอุโมงค์คลุมถนนไปตลอดทาง รถที่ตามหลังมาก็ไม่มี ช่วงนั้นน่าจะประมาณเกือบเที่ยงคืน และที่พีคที่สุดก็คือ ระหว่างทางได้เจอศาลศาลหนึ่ง ศาลนี้จะแปลกกว่าศาลอื่นๆที่ผมเคยเห็น ซึ่งศาลนี้เป็นเนินหินก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง และคงจะมีชาวบ้านแถวนั้น เอาพวกเครื่องเซ่นชุดนางรำมาถวาย วางอยู่เต็มเนินหินนั้นไปหมด ผมก็มองเก็บรายละเอียด จนกระทั่งไปเจอใครนั่งอยู่บนเนินหิน ในผ้าห่อศพสีขาวที่เปื้อนไปด้วยเลือด ผมว่าสิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่ผีที่ศาลนี้ หรือว่าผีบนทางนี้หรอก แต่มันน่าจะเป็นผีที่เราไปรับศพมาเป็นแน่ ผมนั่งถอนหายใจ เหงื่อแตกโซก ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตต่อ ซึ่งท่านั่งที่ผมเห็นนั้น มันดูแล้วโคตรหลอน ผมจึงมองผ่านๆ ซึ่งด้วยความที่ผมปากไว เมื่อรถขับเลยศาลไปสักพักหนึ่ง ผมเลยพูดออกไปว่า ขนาดพาออกมายังหลอนขนาดนี้ แล้วคนที่เข้าไปพักต่อในทาวน์เฮาส์จะอยู่ได้ไหม น้องที่ขับรถเลยหันมา แล้วถามผมว่า พี่เห็นเหมือนกันใช่ไหม เรามองหน้ากันเป็นอันเข้าใจกันครับ ทางมันน่ากลัวจนกลางคืนถ้าไม่มีธุระ จะไม่ผ่านทางนี้เด็ดขาด ถึงจะรู้ว่าผีมาจากไหน ไม่ได้เกี่ยวกับเส้นทางเลยก็เถอะ แต่มันก็ยิ่งทำให้ดูหลอนคูณสอง แล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็ออกมาจากทางหลอนนี้ ไปโผล่ที่อีกซอย ที่นี่เรื่องราวหลอนๆมันก็เริ่มเกิดขึ้นภายในรถ กลิ่นเนื้อเน่านี้แรงมาก แต่คราวนี้เราได้กลิ่นคนเดียว คนอื่นๆไม่ได้กลิ่น แต่น้องคนขับที่เห็น เลยว่าเป็นผู้ชายตัวเล็กๆ เท่าเด็กม.ต้น เท่านั้นแหละครับ วงแตก รีบเหยียบคันเร่ง ออกไปจากตรงนั้นทันที ผมก็รับรู้แล้วล่ะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในใจก็กลัวพอสมควร แต่คิดว่าอะไรก็ตามที่ตามเรามา ขอให้เลิกมากวน คนแถวนี้เขากลัว อย่าได้สร้างบาปหลอกหลอนผู้คนอีกเลย คนที่นี่เป็นคนดี ช่วยเหลือสังคมทั้งนั้น ซึ่งก็เหมือนว่าเขาจะรับรู้นะครับ เพราะแขนข้างขวาของเรารู้สึกเย็นวาบ เหมือนมีคนเอาน้ำแข็งมาลูบ และที่แปลกก็คือ ขนแขนลุกอยู่ข้างเดียว คราวนี้ข้างหน้ามีแต่ผมกับเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นพลขับ พอขับรถมาถึงถนนหลังวัด เพื่อนเราบอกว่าปล่อยผีไว้ตรงนี้แหละ แอบขอโทษพระสงฆ์องค์เจ้าในใจ ถ้าผีไม่ยอมไป ห้ามเราเข้าบ้านเด็ดขาด ให้นอนอยู่วัดนี่แหละ เราก็เลยต้องบอกเขาว่า ไม่รู้หรอกนะว่าตามมาทำไม แต่คนกับผีอยู่กันคนละภพภูมิ ถึงตามเรามาก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร กลับไปเสียเถิด แล้วตอนเช้าจะให้น้องๆใส่บาตรไปให้ ถ้าเราไม่หูแว่วไปเอง เราได้ยินเสียงเหมือนเด็กกำลังร้องไห้ ดังอยู่ข้างหูขวาข้างเดียวด้วย สักพักน้องคนขับที่เห็นผี ก็บอกว่าวิญญาณไปแล้ว มองไม่เห็นตัวแล้ว เท่านั้นแหละครับ รีบวิ่งขึ้นรถบึ่งกลับหน่วยกู้ภัย แบบไม่เหลียวหลังกันเลยทีเดียว คิดว่ามันจะจบครับ คิดว่าเขาลงไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ เขาตามติดผมแบบไม่รู้ตัว ที่เขาหายไป เขาไม่ได้หายเข้าวัด แต่เขาขึ้นมาอยู่บนหลังคารถเราแทน ที่คิดว่าเป็นแบบนั้น เพราะตลอดทางที่ขับกลับมา มีแต่รถที่เปิดไฟสูงใส่ กระพริบไฟใส่ เหมือนเขาเห็นอะไรที่มันผิดปกติกับรถของเรา แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพิ่งมาจับต้นชนปลายได้ ก็ตอนที่มาโดนผีหลอกที่บ้านนี่แหละครับ เพราะว่าเขาตามมา ถึงได้รู้ว่า ตลอดทางที่ขับกลับ ผมพาผีกลับมาด้วย แล้วคนอื่นบนถนนเขาก็เห็นกัน ถึงได้สาดไฟใส่ กระพริบไฟใส่พวกเรามาตลอดทาง เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านนี้ ผมจะเล่าให้ฟังครับ ในขณะที่ผมกำลังเตรียมตัวจะเข้านอน บรรยากาศมันกลับน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เสียงหมาเห่าหอนและงมอยู่ข้างนอกนั้น เหมือนมันเห็นอะไรสักอย่างที่หน้าบ้านของผม ถามว่ากลัวไหม ก็กลัวครับ แต่ก็พยายามคิดไปในแง่ต่างๆ ก็เขาลงไปแล้วนี่นา มันคงไม่มีอะไรหรอก ความกลัวกับความอยากรู้อยากเห็นมันตีกันในสมองครับตอนนี้ แต่อยากรู้มีมากกว่า ก็สูตรเดิม ผมเดินไปแง้มหน้าต่างออก เปิดม่าน แล้วสิ่งที่เห็นก็คือเงาร่างหนึ่ง ที่คราวนี้มีเลือดอยู่เต็มหน้า ร่างกายอยู่ในผ้าห่อศพสีขาว มีเลือดไหลซึมออกมาจากในผ้านั่น มายืนอยู่ที่สวนหน้าบ้าน ตรงนั้นมีโคมไฟดวงเล็กที่ให้แสงส่องสว่างดี จึงได้เห็นร่างที่สะบักสะบอมนั่น ร่างนั้นก็คือคนนั้นครับ แกพยายามจะเดินเข้ามา แต่ก็ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็น กั้นไว้ไม่สามารถเข้ามาได้ กลัวก็กลัว สงสารก็สงสาร ผมพยายามที่จะขยับร่างกายกลับไปนอนที่เตียง เพราะเริ่มทนเห็นสภาพนั้นของมันไม่ไหว เมื่อกลับมาได้ ในคืนนั้นในขณะที่ผมนอน ผมได้ยินเสียงของตกลงมาที่หลังคาบ้าน แล้วก็มีเสียงปืน เสียงคนทะเลาะกัน แต่เสียงหนึ่งที่ผมจับใจความได้อย่างแม่นยำ ก็คือเสียงที่บอกว่า กูไม่อยากมาที่นี่ เอากูกลับไปบ้าน กูจะอยู่บ้าน เสียงนั้นมันดังลอยมาจากที่ไกลๆ ที่ข้างนอกนั่นครับ เป็นเสียงที่หยาและเย็นเยือก ปะปนกับเสียงลม และเสียงหมาหอนกันอย่างวิเวกวังเวง ผมโดนเสียงนั่นรบกวนจนนอนไม่หลับ พลันก็ลุกขึ้นมา กะว่าจะไปหาเบียร์เย็นๆในตู้เย็น มาจิบสู้ผีเสียหน่อย อย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าต้องมานั่งคอแห้ง ให้ผีหลอกอยู่แบบนี้ เมื่อผมลงไปชั้นล่าง มองผ่านประตูหน้าบ้านลงไป มันก็มีคนเละๆ บาดแผลเต็มตัว ที่นอนเน่าอยู่ตรงนั้น คราวนี้ออกมานอกผ้าห่อศพแล้ว จากกลัวมันก็เริ่มชินครับ ผมพยายามไม่มอง หยิบเบียร์ได้กระป๋องหนึ่ง ก็เดินขึ้นไปชั้นบน ทำเหมือนไม่ได้พบไม่ได้เห็นอะไร ที่มันผิดปกติ คืนนั้นแทบไม่ได้นอนครับ เดี๋ยวมานั่งให้เห็น มานอนให้เห็น เดินไปเดินมา ส่งเสียงเรียก เอาอะไรขว้างมาโดนกระจก หนักที่สุดก็คือทำเสียงรถชนครับ ที่ถนนหน้าบ้านผมเลย เสียงเบรกล้อลากมาแต่ไกล แล้วก็ชนโครมเข้าที่หน้าบ้านของผม ตอนนั้นเรื่องผีมันถูกตัดออกไปแล้วครับ ด้วยความที่เป็นกู้ภัยมาอยู่ในสายเลือด ผมกระโจนออกมาจากเตียง ดูที่หน้าต่าง เห็นรถกระบะกับรถเก๋ง ชนประสานงากันอยู่ที่หน้าบ้านของผม ตอนนั้นผมตกใจมาก แถมยังมีไฟที่ลุกมาจากใต้ท้องรถ ผมกลัวว่ามันจะเกิดการระเบิดขึ้น คนขับรถเก๋งรูปร่างสันทัด ออกท้วมๆนิดๆ ผิวคล้ำ ค่อยๆมุดออกจากรถมา ใบหน้าของเขามีแผลหลายจุด ผมตะโกนมาจากชั้นบน ให้รีบออกมาจากตรงนั้น เพราะมีไฟลุกอยู่ด้านใต้ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าเขาคนนั้นมีอะไรหักหรือเปล่า แต่ก็ยังดีกว่าโดนย่างสดในกองไฟครับ ในตอนนั้นเหมือนเขายืนรออะไรบางอย่าง แต่คนที่ขับรถกระบะสิครับ มันไม่ใช่คน มันเป็นร่างคนที่อยู่ในผ้าห่อศพ มันคือผีตนเดิม ผมที่กำลังจะกดโทรศัพท์เพื่อเรียกกำลังเสริมว่ามีเหตุ ก็พลันต้องวางโทรศัพท์ลงทันที นี่มันผีหลอก เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง ผมเริ่มทบทวนกับตัวเอง เมื่อคิดได้เช่นนั้น ภาพของชายสองคนนั้นก็หายไปเลย ทั้งๆที่บริเวณนั้น มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาบดบังสายตาได้ มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีรถชน ไม่มีผี ไม่มีไฟลุก ไม่มีเศษซาก ทุกอย่างดูปกติดี ผมเริ่มจิตตก ถ้ามันสามารถสร้างสถานการณ์ได้แบบนี้ ผมคงจะเป็นบ้าตายในสักวัน พรุ่งนี้ผมต้องหาวิธีแก้ แต่ถึงอย่างนั้น เราจะผ่านคืนนี้ไปได้อย่างไรดีกว่า ผมพยายามมุดร่างกายที่แข็งทื่อด้วยความกลัว กลับลงไปในผ้าห่ม โดยที่ใช้สองมืออุดหู ไม่สนใจสิ่งเร้ารอบข้างที่เกิดขึ้น ด้วยความกลัวจนถึงที่สุด ผมก็อยู่ในสภาพนั้นจนถึงเช้าครับ ประมาณสักตี 5กว่าๆได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มสงบ ไม่มีเสียงผี ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ผมไม่ได้นอนเลยทั้งคืน วิ่งออกมาที่หน้าต่าง ดูซ้ายดูขวา อย่างกับคนหลอนยา ด้วยเสียงหายใจที่หอบระรัว มันจบแล้วเรื่องร้ายในคืนนี้ ผมรีบขับรถออกไปที่วัด ให้พระมาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณ กลับไปที่ทาวน์เฮาส์ครับ ทีแรกจะเชิญออกจากที่ตาย แต่เขาไม่ยอม ไม่รู้จะทำอย่างไรกัน ก็เลยต้องเปลี่ยนจากเชิญให้ออกมาจากทาวน์เฮาส์ เป็นเชิญให้ออกจากบ้านผม ไปอยู่ที่ห้องที่เขาตายแทน ซึ่งทางทาวน์เฮาส์ก็จะปิดบ้านหลังนั้นเอาไว้ ผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่า ถ้ามีคนไปพักต่อ มันจะเป็นอย่างไร และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่ได้เจอมาครับ หลังจากนั้นผมก็ไปทำบุญกรวดน้ำให้กับเขา ทั้งที่เขาไม่ได้ขอ แต่ทำให้เขาไป เพราะคิดว่าเขาน่าสงสารมาก แล้วตั้งแต่นั้น ผมก็ไม่ถูกดวงวิญญาณดวงนี้กวนอีกเลยครับ นับตั้งแต่นั้นมา